This was the penalty shot
ฟุตบอลโลกหญิง
that decided the closest game of this World Cup so far.
2011 ที่ประเทศเยอรมนี ครับไปดูบิ๊กแมตช์กันก่อน ครับ
Ali Krieger scored to put the U.S.
รองแชมป์เก่าบราซิลพบกับสหรัฐอเมริกาเริ่มเกมได้เพียงแค่
into the semifinals. In regulation time, the Americans already got on the scoreboard in the second minute thanks to a Brazilian own goal.
3 นาทีครับ เป็นทางด้าน สาวอเมริกันขึ้นนำก่อนครับจาก จังหวะที่ยายาน่ากองหลังของบราซิลนั้นสกัดบอลเข้า
It wasn't until the 66th minute when the Brazilians could reply, with Cristiane Marta getting fouled in the U.S.
ประตูตัวเอง แต่ว่านาทีที่ 68 ครับ บราซิลมาได้ลูก ที่จุดโทษ
penalty area.
จากจังหวะที่มาธานั้น ถูกเหนี่ยวล้มใน
Penalty shot.
จังหวะนี้ครับ
And to boot, American Rachel Buehler was also shown the red card.
แล้วผู้ตัดสิน ก็ให้ใบแดงนัก เตะอเมริกันออกไปด้วยและคน ที่ยิงก็เป็นมา
Brazil's Marta then scored to even up the game at 1-1.
ธารับหน้าที่ยิงเข้าไปไม่พลาดครับช่วยให้บราซิลตีเสมอเป็น 1-1 ครบ 90 นาที
With the Americans a player down, the game was getting away from them, especially when Marta scored again
ทำอะไรกันไม่ ได้ครับต้องต่อเวลาพิเศษ อีก 30 นาที และใน นาทีที่
in extra time for the 2-1 lead.
92 ครับก็เป็นมาธายิงลูกที่ 2 ของตัว
But then Abby Wambach equalized in the last minute of play for the 2-2 score,
เองครับบราซิลนำห่าง 2-1 เกมทำท่าว่าจะจบด้วยชัยชนะของบราซิลครับแต่แล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของการต่อเวลาพิเศษครับแอบบี้แวม
sending the game to a penalty shootout. The U.S. team then outshot the Brazilians to win an incredible game 5-3 on penalties.
บักก็มงตีเสมอให้ กับสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จ ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษครับ ปรากฏว่า
This was the penalty shot that decided the closest game of this World Cup so far.
แข้งสาวแซมบ้าก็คือไดอา น่า คนที่ทำเข้าประตูตัวเองครับยิงลูกโทษไม่ เข้า
Ali Krieger scored to put the U.S.
แล้วก็ทำให้สหรัฐอเมริกาเอาชนะ
into this.
บราซิลในการ
This was the penalty shot
ดวลลูกที่จุดโทษไป
that decided the closest game of this World Cup so far.
5-3 ครับสหรัฐอเมริกาก็ผ่านเข้าสู่ รอบรองชนะเลิศไปพบกับฝรั่งเศสต่อไป
Ali Krieger scored to put Leading 2-0 after just 15 minutes.
ส่วนอีกคู่หนึ่งครับสวีเดนนั้น ก็เอาชนะออสเตรเลียไป
The first goal was scored by Therese Sjogran.
3-1 ครับ สวีเดนได้ประตูจากเทริสโจกรานนาทีที่
Just minutes later then, her teammate Lisa Dahlqvist made it 2-0.
10 ลิ ซ่า ดาวควิชครับนาทีที่ 16 ก่อนที่เอลิเซ่เพอร์
The Australians got one back, scoring one of the nicest goals in the tournament just before half-time to cut down the Swedes' lead.
รี่นั้นจะตีไข่แตกให้ออสเตรเลียนาทีที่ 40 แล้ว ก็เป็นทางด้านของลอตต้าเชลินครับ ทำประตูย้ำ
But then in the second half, Sweden's Lotta Schelin made it 3-1 to seal a Swedish victory.
ชัยชนะให้กับ สวีเดน นาทีที่ 52 สวีเดนชนะ ออสเตรเลีย 3-1 ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกไปเจอกับญี่ปุ่นต่อไปครับโดยในรอบตัดเชือกก็จะแข่งขัน 2 คู่ในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ครับ ส่วนทางด้านผลฟุตบอลโคปาอเมริกา 2011 ที่ประเทศอาร์เจนตินาเมื่อคืนที่ผ่านมาครับโคลอมเบียก็เอาชนะโบลิเวียไป 2-0 ครับทำให้โคลอมเบียเก็บเพิ่มเป็น 7 คะแนนได้ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม A แน่นอนแล้วส่วนโบลิเวียมีเพียงแต้มเดียวก็ตกรอบแน่นอนแล้วเช่นกันครับ ขณะที่ผลฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่ประเทศเม็กซิโกครับในนัดชิงที่ 3 แข้งเยอรมนีนั้นเอาชนะบราซิล 4-3 เยอรมนีก็ได้รับรางวัลปลอบใจได้อันดับที่ 3 ไปครองครับส่วนคู่ชิงชนะเลิศเจ้าภาพเม็กซิโกก็กำลังเตะกับอุรุกวัยอยู่ในตอนนี้ครับก็ผ่านพ้นไปประมาณ 15 นาทีแล้วครับ มาต่อ